สวัสดียามแลงครับผมบรรยากาศทุ่งนามื้อนี้ มาเมืองเขา กำลังออกฮวงครับผม นาดำข้าวเหนียวครับ ถือว่างามครับปีนี้เขียวสม่ำเสมอออกฮวง งาม ดำวันแม่เกี่ยววันพ่อครับเพิ่นว่าข้าว ดำเดือนสิงหา เกี่ยวเดือนธันวาครับ ข้าวหอม ทุ่งกุลา แต่ว่ามื้อนี้พามาเบิ่งข้าวเหนียวครับผม น้ำแห้งแล้วน้ำบกแล้วปลาค่อน ข้าวดำ แต่ก็ดีอยู่ครับ ถึงว่าสิแล้งแหน่ปีนี้ ฝนสิมาตกมาเร่งช่วงปลาย ตอนนี้ก็หมดฝนแล้วเข้าหน้าหนาวแล้ว ปีใดฝนดี ผ่านพ้นก็ได้ใส่เบ็ดให้เบิ่งครับแต่ว่าปีนี้ ฝนบ่ดีปลาบ่มีครับ ก็สิได้กินแหน่แต่ปลาอยู่ในสางครับหมู่ที่ว่าได้สาง ข้าวงามเสมอกันดีดีครับ บ่ล่มเป็นตาเกี่ยวม่วน เสียงหยำกรอบแกรบกรอบแกรบ <laughs> ในหมักลำครับ มันดีคือกัน ปีนี้สิมีทั้งข้าวหอมมะลิขาย มีทั้งข้าวเหนียว ทั้งไรเบอรี่ครับสามรูปแบบครับสำหรับ พี่น้องที่อยากกินข้าวใหม่ๆ จากทุ่งนาทุ่งกุลา ไม่ข้าวใหม่ข้าวหอมมะลิ ข้าวเหนียวข้าวไรเบอรี่มีหมดครับผมตอบโจทย์ทุกความต้องการครับ ข้าวหอมมะลิไรเบอรี่ไปหุงผสมกันก็ได้ครับมันดีกินแซ่บ ข้าวเหนียวหนึ่งกินใหม่ๆอ่อนๆขาวๆครับ กำลังสิ เริ่มแก่ เกี่ยวมือ ออกห่วง รอติดตามครับตอนเกี่ยวแล้วพุ่นละมาที่ตากแห้งแล้วสิลองสี แพ็คใส่ถุง สำหรับ พี่น้องต้องการเอาไปลองหุงกิน สั่งได้เด้อครับผมปีนี้ อยู่ไกลบ้าน เฮ็ดข้าวเฮ็ดนา สีข้าว ปลูกเองสีเองขายเองครับผม บ่ปลายเดือนก็ ต้นเดือนหน้าครับผม ได้เกี่ยวได้กินข้าวใหม่แน่นอนครับ อดใจรออีกสักครู่ครับ ของแท้จากทุ่งกุลาฮ้องไห้ ข้าวสิมีความนุ่มความหอมพิเศษครับ ราคาก็บ่แพง ได้ข้าวคุณภาพไปกิน บางทุ่งก็ เหลืองแล้วครับได้เกี่ยวแล้วข้าวดอ เริ่มเห็นเกี่ยวเห็นตากแล้วครับ เกี่ยวช่วงนี้ก็ดีครับ ฝนบ่ มาพายุบ่เข้า แต่คันช่วงพายุเข้าก็สิลำบากแหน่ ตากข้าวยากข้าวบ่แห้งบ่แห้งก็ อับกับมุ้ง เสียข้าวครับตากข้าวแห้งดีเก็บไว้ขาย ภายในเกี่ยวแล้วถึง6 เดือนก็เอิ้นข้าวใหม่ครับเป็นข้าวใหม่อ่อนหอมนุ่ม คัดเม็ดพิเศษ บ่มีข้าวปน เอาคุณภาพล้วนๆครับ สนใจติดต่อสอบถามได้เด้อครับเด้อครับข้าวนาปีหอมมะลิ ข้าวเหนียวไรเบอรี่ครบ ทั้ง3อย่างครับผมปีนี้ กอใหญ่ๆห่วงใหญ่ๆ